พระธุดงค์คือพระที่ทรงไว้ซึ่งปฏิปทาแห่งการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาตัวเอง โดยอาศัยระเบียบแบบแผนที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เป็นแนวทางแห่งการฝึกตน ส่วนมากพระธุดงค์ท่านมักจะอาศัยในป่าในเขาในถ้ำและเงื้อมผาเป็นสถานที่พักภาวนา ท่านจะไม่เป็นกังวลในเรื่องความสะดวกสบาย ไม่สนใจใยดีกับความหรูหราแบบโลกโลก การอยู่การฉันก็เป็นไปด้วยความมักน้อยสันโดษอย่างยิ่ง อยู่และฉันด้วยความเป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารจริงๆ ไม่ประมาทมัวเมาในสิ่งที่ยึดที่ถือที่เป็นอยู่นั้น สถานที่พักอาศัยอยู่นอกจากจะมีความสงบสงัด ไม่พลุ่งพล่านไปด้วยผู้คน ยากและลำบากแล้วบางแห่งก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ร้าย อันตรายจากภัยธรรมชาติและสิ่งเร้นลับมากมาย พระธุดงค์ท่านจึงต้องอาศัยพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อาศัยศีล อาศัยพระวินัยเป็นเกราะกำบัง เป็นอยู่ด้วยความไม่เบียดเบียน ไม่มีภัยไม่มีเวรกับใครๆทั้งสิ้น ไม่เอาอะไรและไม่ยึดอะไร นอกจากธรรมเท่านั้นที่เป็นที่หวังในหัวใจของท่าน การเป็นอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายนานา พระธุดงค์ท่านต้องหมั่นตรวจเช็คตรวจตราดูศีลดูพระวินัยของท่าน ว่ามีจุดไหนขาดตกบกพร่องลงไปบ้าง เพื่อจะได้รีบแก้ไขให้ทันท่วงที เพราะถ้าศีลหรือพระวินัยขาดตกบกพร่องไป ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพราะมีพระธุดงค์อยู่หลายรูปทีเดียวที่ท่านต้องเอาชีวิตไปทิ้งในป่าในเขาในถ้ำ เพราะไปละเมิดในศีลในพระวินัยของตน พระธุดงค์ในสายธรรมกรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นนั้น ท่านจะเน้นในจุดนี้มาก ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดี กว่าที่ท่านจะกลายมาเป็นพระธุดงค์อันเป็นที่ยอมรับจากหมู่คณะได้ ท่านต้องผ่านประสบการณ์ในพงไพรมามากมาย แบบเอาชีวิตเข้าแลกก็มี ต้องอดต้องทนขนาดไหน ต้องฝึกฝนขนาดไหน อยู่ในป่าในเขาในถ้ำไม่เหมือนอยู่ในวัด ยิ่งถ้าไปธุดงค์องค์เดียวด้วยแล้ว เสมือนหนึ่งป่าช้าอยู่กับตัวเรานั่นแหละ จะฝากผีฝากไข้ไว้กับผู้ใดก็ไม่มี จะฝากเป็นฝากตายไว้กับผู้ใดก็ไม่ได้ ชีวิตทั้งชีวิตต้องฝากไว้กับธรรมกับวินัยเท่านั้น สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับพระธุดงค์ก็คือการถือสัจจะ ไม่หลอกลวงผู้อื่นและไม่หลอกลวงตัวเอง คำว่าที่แจ้งและที่ลับนั้นอย่าให้มี ทุกอย่างต้องโปร่งใสอยู่เสมอ มีพระธุดงค์องค์หนึ่ง ได้ปลีกวิเวกเข้าไปในป่าในเขา หวังจะเร่งรัดภาวนาให้เกิดความก้าวหน้าในทางจิต บังเอิญเกิดหลงป่าหาทางออกไม่เจอ ต้องอดอาหารจนตาลายอยู่หลายวัน ได้อาศัยน้ำดื่มพอประทังชีวิตเท่านั้น ในขณะที่กำลังเดินสารวนหาทางออกจากป่าอยู่นั้น พลันสายตาของท่านก็เหลือบไปเห็นอีเก้งตัวหนึ่ง นอนตายแข็งทื่ออยู่อย่างไม่ทราบสาเหตุ ท่านก็เดินไปตรวจเช็คดูก็แน่ใจว่ามันตายแล้วจริงๆ ด้วยอำนาจแห่งความหิว เพราะไม่ได้ฉันอาหารมาหลายวัน ความคิดหนึ่งได้เกิดขึ้นว่า เราควรที่จะกินเนื้อของอีเก้งนี้ เพื่อจะได้บรรเทาความหิว จะได้มีเรี่ยวแรงในการหาทางออกจากป่าต่อไป แต่ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาตัดบทว่า ไม่ได้ ไม่ได้ จะกินเนื้อนี้ไม่ได้ เพราะเราเป็นพระ อาหารใดที่ยังไม่ได้รับประเคน อาหารนั้นย่อมฉันไม่ได้ อีกประการหนึ่งเนื้อนี้เป็นเนื้อดิบ ถึงเราจะก่อไฟย่างให้สุกก็ตาม เราก็ฉันไม่ได้อยู่ดี เพราะพระวินัยก็บอกไว้แล้วว่า ห้ามพระทำให้สุกเองหรือสั่งผู้อื่นให้ทำให้สุกเพื่อตน ถ้าเรากินเนื้อของอีเก้งนี้ลงไป เราก็จะต้องเป็นอาบัติสองตัวทันที แต่แล้วเพราะความหิวมีกำลังมากมาย ความกลัวตายก็เด่นอยู่เฉพาะหน้า ท่านจึงมีความคิดแบบดึงดันในทันทีว่า เออ จะเป็นอาบงอาบัติอะไรก็เป็นไปเถอะ ก็คนมันหิวจะตายอยู่แล้ว ต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อนดีกว่า เรื่องอาบงอาบัติเอาไว้แก้ทีหลังก็แล้วกัน ขอกินก่อนเถอะ หิวจะตายอยู่แล้ว เมื่อตัดสินใจดังนั้นแล้วก็วางย่ามบาตรลง พร้อมกับหยิบมีดพับที่ติดย่ามออกมา แล้วก็นั่งยองย่อลง หมายจะเอามีดนั้น ตัดขาของอีเก้งตัวที่นอนตายอยู่นั้นเพื่อเอาไปย่างไฟ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เอามือไปจับถูกขาของอีเก้งเท่านั้น อีเก้งตัวนั้นก็ลุกพรวดพราดขึ้นทันที แล้ววิ่งออกห่างจากตัวท่านไปประมาณสองเมตร พร้อมกับหันหลังกลับมามองท่าน แล้วก็พูดเป็นภาษามนุษย์ว่า ไม่แน่จริงนี่ว่า พูดแล้วก็วิ่งหายเข้าไปในป่าทันที เล่นเอาพระธุดงค์องค์นั้นตกอกตกใจแทบช็อก พร้อมกับเกิดความละอายใจในความผิดของตัวเอง ที่คิดจะละเมิดพระวินัยแบบหน้าด้านๆ เพราะความเห็นแก่ตัวแท้ๆ เมื่อท่านออกจากป่าได้แล้วท่านก็ไม่กล้าเดินธุดงค์อีกเลย ท่านบอกว่าประสบการณ์ในวันนั้น มันทำให้ท่านรู้ตัวเองอย่างชัดเจนว่า ท่านยังไม่กล้าสละตายถวายชีวิตแด่พระธรรม หัวใจท่านยังไม่หนักแน่นพอในศีลในพระวินัย คือท่านยังไม่มีสัจจะเพียงพอนั่นเอง ท่านจึงละอายใจที่จะออกเดินธุดงค์เหมือนดังเดิมอีก เรื่องของพระธุดงค์องค์ที่ว่านี้ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่า การอยู่ในป่าในเขาหรือในถ้ำของพระธุดงค์นั้น จะต้องมีสัจจะในศีลในพระวินัยอย่างเคร่งครัด เพราะมันมีสิ่งเร้นลับที่เฝ้ามองเราอยู่ แม้แต่น้ำท่าที่จะดื่มจะฉัน จะไปตักดื่มสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ต้องกรองก่อนเสมอตามพระวินัย น้ำในแอ่งหรือว่าน้ำที่อยู่ตามซอกหิน ถ้าเกิดว่ามีใบไม้แช่อยู่มากจนออกสีอย่างเห็นได้ชัด ก็เอามากรองฉันไม่ได้เช่นกัน เป็นอาบัติหมด เวลาป่วยไข้ไม่สบาย จะเด็ดยาในป่า จะถอนต้นยาในป่า หรือว่าจะขุดยาในป่าเอาเองก็ไม่ได้ ผิดพระวินัยหมด อาหารการฉันก็ต้องเป็นอาหารที่รับประเคนแล้วเท่านั้น จึงจะฉันได้ และจะพกพาอาหารแห้งเช่นมาม่าปลากระป๋องไปฉันก็ไม่ได้เช่นกัน ในการหลับการนอนก็เหมือนกัน จะพักจำวัดที่ไหนในแต่ละแห่งแต่ละที่ พระธุดงค์ท่านจะต้องแผ่เมตตาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนเสมอ เวลากลางวันและเวลากลางคืน พระธุดงค์ท่านก็จะประกอบความภาคความเพียรภาวนาอยู่ด้วยความไม่ประมาท ท่านก็จะระวังหัวใจของท่านอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เกิดความยินดีในวัตถุสมบัติใดๆในโลกทั้งหมด เพราะบางครั้งหากไม่ระวังหัวใจตัวเองให้ดี ถ้าเกิดไปเห็นสมบัติเงินทองของโบราณในถ้ำเข้า ก็จะเกิดความโลภอยากได้ขึ้นเอาง่ายๆ และพระธุดงค์ที่ผ่านมานั้นก็มีประวัติว่าตายเพราะความโลภของตัวเองเป็นเหตุมานักต่อนักแล้ว เพราะดันไปอยากได้สมบัติเงินทองบ้างเหล็กไหลบ้างจิปาถะ พระธุดงค์ในสายธรรมกรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นนั้น ท่านจะมุ่งแสวงหาธรรมเป็นหลัก ท่านจะไม่สนใจใยดีต่อสิ่งเหล่านี้ ท่านจะชอบอยู่ในที่ที่อัตคัดกันดารทุกข์ยากลำบาก บางทีก็ไปอยู่บนภูเขาซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านบิณฑบาตราวๆ ห้าหกเจ็ดกิโลก็มี พระธุดงค์ท่านจะถือคติว่า ธรรมะอยู่ฟากตาย ถ้ารอดตายแล้วจึงจะได้เห็นธรรม สถานที่ใดอันเป็นสถานที่เต็มไปด้วยความลำบากลำบน และเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน สถานที่นั้นคือชัยภูมิสำหรับฝึกตนเพื่อตักตวงเอามรรคผลนิพพาน ธรรมะจะไม่เกิดในที่หรูหราสะดวกสบาย แต่มักจะเกิดในที่ที่ลำบากและอันตรายทั้งนั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง พระองค์ก็ตรัสรู้ในป่า ประทับอยู่ในป่าและปรินิพพานในป่า ทรงสรรเสริญการอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ ในที่ที่เต็มไปด้วยความสงบวิเวก เต็มไปด้วยอันตราย เพราะสถานที่เช่นนี้จะทำให้ใจของนักภาวนาเกิดความไม่ประมาทอยู่ทุกระยะ หัวใจที่หวาดกลัวต่อภัยอันตรายรอบด้าน มันจะหดกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วมันจะเห็นตัวเองได้ชัด เห็นทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่ปรุงแต่งบวกลบอยู่ตลอด เวลาที่พระธุดงค์ท่านจะขับจะถ่าย หรือปัสสาวะในป่าในเขา ท่านก็จะพิจารณาที่ที่เหมาะที่ควร จะขับถ่ายปัสสาวะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ มันจะมีโทษตามมา พระธุดงค์รุ่นเก่าๆ ท่านจะมีบั้งฐานสำหรับใช้ในการขับถ่ายติดตัวไปด้วยเสมอ แต่พระธุดงค์รุ่นใหม่นั้นบางทีก็พกกระดาษทิชชู่ไป ซึ่งถ้าทิ้งเรี่ยราดไม่เป็นที่เป็นทางแล้วก็จะดูไม่สวยไม่งาม พวกเทพเทวดาเขาก็ไม่นิยมชมชอบ การพักอยู่ในแต่ละที่แต่ละแห่ง พระธุดงค์ท่านจะไม่ค่อยอยู่นาน เพราะท่านกลัวติดสถานที่ ท่านจึงมักเปลี่ยนที่ใหม่อยู่เสมอ ใจมันจะได้ไม่เกิดความคุ้นชิน จนเกิดความเคยตัว เพราะถ้าเคยตัวมากๆเข้ากิเลสก็จะเอาไปกินหมด ต้องเสียท่าให้กิเลสอยู่ล่ำไป การเดินธุดงค์ในแต่ละครั้ง พระธุดงค์ท่านจะได้รับประสบการณ์มากมาย ท่านจะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญามากมายเช่นเดียวกัน มีพระธุดงค์องค์หนึ่งท่านเข้าไปพักภาวนาอยู่ในป่าลึก เกิดเป็นไข้ป่าขึ้นมาจนแทบจะลุกไม่ไหว ต้องนอนซมอยู่โคนต้นไม้องค์เดียว ประหนึ่งว่านอนรอความตายอยู่ยังไงอย่างนั้น ท่านมองเห็นหมู่นกทั้งหลายที่เกาะตามกิ่งไม้ร้องเจื้อยแจ้วอยู่ ท่านก็พิจารณาด้วยสติปัญญาว่า นกทั้งหลาย เวลามันป่วยไข้ไม่สบาย มันมียากินหรือเปล่า มันมีหมอรักษาไหม ไม่มี แต่มันก็สามารถอยู่รอดได้ ด้วยกำลังวังชาของมัน ด้วยธรรมชาติของมันเอง เราเป็นมนุษย์แท้ๆ จะมาทำตัวอ่อนแอจนแพ้นกได้หรือ ไม่อายนกบ้างหรือ เราต้องอยู่ให้ได้ ไข้มันเป็นได้มันก็ต้องหายได้ เมื่อท่านคิดพิจารณาดังนั้นแล้ว ท่านจึงมีกำลังใจที่จะต่อสู้ขึ้นมา ท่านจึงลุกขึ้นฉันน้ำทำความเพียรจนหายจากอาการไข้ป่าได้อย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตของพระธุดงค์ในพงไพรนั้นมีอะไรให้น่าค้นหาและศึกษามากมาย ชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายที่เด่นชัด ถึงจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนในวันนี้ แต่ท่านก็หวังว่าในอนาคตอันไม่ไกลข้างหน้าโน้น ท่านก็จะได้พ้นจากทุกข์ตลอดอนันตกาล การลงมือลงแรงทำความเพียรในวันนี้ คือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิให้เจริญงอกงามขึ้นในวันข้างหน้า อนวัตติภวิสามิ พรหมจริยปรายโน เรามีพรหมจรรย์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า การถอยหลังกลับของเราไม่มี ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากให้กดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังด้วยหัวใจที่มีจุดมุ่งหมายในทางธรรมเหมือนกัน ขอให้ทุกท่านสมหวังดังใจปรารถนาเถิด ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ